ฝีมือฉกาจทุกคน เปิดทำเนียบแชมป์โลก ONE มวยไทย ทุกรุ่น รับศักราชใหม่ 2569 ปี 2568 นับเป็นอีกหนึ่งปีแห่งความตื่นเต้น เร้าใจบนเวที ONE ที่เต็มไปด้วยการชิงเข็มขัดแชมป์โลกอันดุเดือดและการป้องกันตำแหน่งสุดเข้มข้น หลายไฟต์ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เราได้รวบรวมรายชื่อแชมป์โลก ONE ครบทุกรุ่นทั้งชายและหญิง เพื่อให้แฟนกีฬาต่อสู้ได้อัปเดตภาพรวมของยอดนักสู้ผู้ครองบัลลังก์ระดับโลกก่อนเดินหน้าสู่ความตื่นเต้นบทใหม่ ในศักราช 2569 รุ่นเฮฟวีเวท 205225 ปอ โรมันแครกเคลียร์ โรมัน อดีตราชัน2กติกานักชกผู้สร้างประวัติศาสตร์ ใน ONE ด้วยการคว้าเข็มขัดมวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทเส้นแรกขององค์กร จากการชนะน็อกอเล็กโรเบิร์ต ในศึก ONE Fight Night 17 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ส่วนในปี 2569 นี้ขึ้นสู่ปีที่ 3 ของการเป็นราชันมวยไทยรุ่นใหญ่ของเวที ONE ต้องติดตามว่าเขาจะยังคงรั้งตำแหน่งแชมป์นี้ไว้ได้หรือไม่ รุ่นไลท์เวท 155170 ปอ รีเกียนเออร์เซล รีเกียน อีกหนึ่งอดีตราชัน2กติกาผู้เคยครองความเป็นใหญ่ ทั้งกติกามวยไทย และคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทสำหรับกติกามวยไทย เขานั่งแท่นราชันคนแรกของรุ่นนี้ใน ONE ด้วยการดับฝัน สินสมุทรกลิ่นมี ในศึก ONE Fight Night 3 เมื่อ 22 ตุลาคม 2565 และสามารถป้องกันตำแหน่งต่อเนื่องถึง 3 ครั้ง รีเกียน จึงเป็นที่ยอมรับในฐานะเจ้าของบัลลังก์ผู้ไร้เทียมทาน และเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ในรุ่นนี้อย่างแท้จริง รุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ ตะวันฉายพี เค แสนชัย ตะวันฉาย คือนักชกรุ่นใหม่ที่ฝีมือมวยไทยหาตัวจับได้ยากเขาก้าวขึ้นสู่สถานะแชมป์หลังใช้ชั้นเชิงออกอาวุธได้ดีกว่าจนชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรมรกตเพชรยินดีอากาเดมีศึก ONE 161 เมื่อ 29 กันยายน 2565 หลังจากนั้นนักชกเจ้าของฉายาไซดารา สามารถป้องกันตำแหน่งสำเร็จถึง 3 ครั้งคู่ท้าชิงหนึ่งในนั้นคือซูเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นักชกฝีมือระดับพระกาฬซึ่งป้องกันตำแหน่งในการพบกันได้ทั้งสองครั้ง ตะวันฉาย จึงเป็นนักมวยที่แฟนมวยทั่วโลกจับตามองมากที่สุด รุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ นาบินอานาน นาบินอานาน แจ้งเกิดบนเวทีระดับโลกด้วยการคว้าแชมป์โลก ONE มวยไทย เฉพาะกาลจากไฟต์สุดมันในศึก ONE 170 เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2568 หลังเอาชนะ TKO อิโคคาริโลในยกที่ 3 ก่อน จะได้รับการเลื่อนสถานะขึ้นเป็นแชมป์โลกอย่างเป็นทางการหลังจากที่ซูเปอร์เล็กมวยไทย อดีตแชมป์ทำเข็มขัดหล่นบนตาชั่งจากการทำน้ำหนักไม่ผ่านในไฟต์ชิงแชมป์อย่างไรก็ตาม จนถึงขณะนี้นาบิน ยังไม่มีโปรแกรมป้องกันตำแหน่งอย่างเป็นทางการ รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ แชมป์ว่าง เข็มขัดแชมป์รุ่นนี้เคยเป็นของอดีตราชันรถถังจิตเมืองนนท์ผู้คว้าแชมป์โลก ONE มวยไทยครั้งแรกในศึก ONE Dawn of Heroes เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2562 จากการพิชิต โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ก่อนครองตำแหน่งยาวนาน 5 ปีพร้อมสถิติป้องกันแชมป์ 6 ครั้งกระทั่งเสียเข็มขัดในช่วงปลายปี 2567 จากการทำน้ำหนักไม่ผ่านในไฟต์ป้องกันตำแหน่ง รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ พระจันทร์ฉายป๋องสุพรรณพีเค พระจันทร์ฉายป๋องสุพรรณพีเค สร้างตำนานการคว้าแชมป์ครั้งแรกด้วยการโค่นตำนานมวยไทย และอดีตแชมป์โลก 3A ไก่ย่าง 5 ดาว อย่างเอกฉันท์ในศึกวัน Battleground เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 แม้ต่อมาเข็มขัดจะหลุดมือไปอยู่กับโจเซฟลาซิรี แต่พระจันทร์ฉายสามารถทวงคืนศักดิ์ศรีด้วยชัยชนะเหนือ 3A ในไฟรีแมตช์คว้าแชมป์โลกเฉพาะกาลก่อนกอบกู้บัลลังก์กลับมาได้สำเร็จและตอกย้ำความเป็นราชันอีกครั้ง ด้วยการป้องกันตำแหน่งอย่างเหนือชั้น ชนะ TKO เอลิสบาโบซาในศึก ONE Fight Night 28 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 รุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ นาดากะ ก่อนเซ็นสัญญาเข้าสังกัดวันอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคม 2568 นาดากะ ได้สร้างประวัติศาสตร์ในวงการมวยไทย ในฐานะนักชกต่างชาติ ด้วยการกวาดแชมป์โลก WBC และ WMC มาครอง พร้อมเป็นชาวต่างชาติเพียงคนเดียวที่คว้าแชมป์ราชดำเนินได้ถึง 3 รุ่น และเป็นนักชกคนที่ 2 ที่ครองเข็มขัดทั้งราชดำเนินและลุมพินีครบถ้วนก่อนจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างรวดเร็วเพียง 6 เดือนหลังเข้าร่วมวันด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์หนุ่มสุรินทร์ชอ เกตวีนา ในศึกวัน 173 ที่ประเทศญี่ปุ่น คว้าแชมป์โลก วันมวยไทย รุ่นอะตอมเวทเส้นแรก ในประวัติศาสตร์บนแผ่นดินเกิดได้อย่างยิ่งใหญ่ รุ่นสตรอเวทหญิง 115125 ปอ สเตลลาเฮเมตเบอร์เกอร์ สเตลลาเฮเมตเบอร์เกอร์ โชว์ฟอร์มร้อนแรงเก็บชัยชนะ 3 ไฟต์รวดบนเวทีวันลุมพินีก่อนคว้าสัญญาวันได้อย่างรวดเร็ว และในการเปิดตัวบนเวทีระดับโลกครั้งแรก เธอได้รับโอกาสชิงเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นสตรอเวทที่ว่างอยู่ทันที โดยดวลหมัดกับแจ็คกี้บุนตัน ในศึก ONE Fight Night 35 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2568 ซึ่งสเตลลาคว้าชัยด้วยคะแนนเอกฉันท์ผงาดเป็นแชมป์โลกวันคนแรกจากออสเตรียพร้อมจารึกหน้าประวัติศาสตร์ ให้ประเทศบ้านเกิดอย่างยิ่งใหญ่ รุ่นอะตอมเวทหญิง 105115 ปอ อลิเซียเฮเลน รอดริเกต อลิเซีย คือราชินีมวยไทย รุ่นอะตอมเวทของวันผู้ครองบัลลังก์อย่างยาวนาน โดยสร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการกระชากเข็มขัดแชมป์จากสแตมแฟร์เทคในศึกวัน A New Breed เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2563 หลังจากนั้นเธอพักสังเวียนไปทำหน้าที่คุณแม่แต่สามารถกลับมาตอกย้ำความยิ่งใหญ่ เมื่อสามารถรวมเข็มขัดกับแชมป์โลกเฉพาะกาล เจเน็ต ทอตได้สำเร็จในศึก ONE Fight Night 8 เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 ก่อนป้องกันตำแหน่งได้อีก 3 ครั้งส่งให้เธอยืนหยัดบนบัลลังก์แชมป์โลกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง 5 ปีเต็ม ติดตามข่าวสารอัปเดตของวันได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth